เอ้ยสวัสดีครับทุกคนก็หลังจาก Ready or Not ปล่อยให้เล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะ หลายคนก็น่าจะได้ลองเล่นแล้วสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Ready or Not เป็นเกมแล้วนะครับ Ready or Not เป็นเกมแนว Tactical Simulator สำหรับว่าอ่าเราให้เราสวมบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่ปราบปรามเหตุการณ์อุกฉกรรจ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรียกง่ายว่าเป็นหน่วยสวัสดของสถานีตำรวจหนึ่งของประเทศหนึ่ง <laughs> สหรัฐอเมริกาแหละอะก็นั่นแหละเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับ ก็เล่นได้ทั้ง Single Player หรือว่า Co-op กับเพื่อนได้สูงสุด สี่ คนนะครับ เอาละผมจะพามาดูว่าระหว่างที่ผมเล่นกับเพื่อนผมเจออะไรบ้างนะครับ โคตรสนุกเลยแนะนำว่าไปหาเพื่อนมาเล่นนะครับ มันมากโอเคเดี๋ยวเอาโล่ดันให้เดี๋ยวเอาโล่ดันให้อ่าโล่อยู่ไหนวะสี่ไม่ใช่
พิการด้วย ประตูไม่ล็อก
โอเคปะ
ล็อกเปล่าวะประตูได้
พร้อมละอ่ะเปิดประตูหน่อยเปิดเลยนะ มีระเบิดไหมไม่มีนะ ซ้ายมือหนึ่งตัวยิงมันยิงมันยิงมัน
หลังมีไหม
reload reload
มันไปไหน
มันเดินไปข้างหน้า
ดูหลังให้ดูหลังให้อยู่
มันเดินมา ตามมาตามมา
ดาวดาวไอ้เหี้ยยังไม่ตาย
ตาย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 
โอเคตายจริง
โอ้
ระวังหลังไอ้น็อตตามมาตามมาก่อติดไอ้เหี้ย
หลัง
เก็บของ เก็บของโจร เก็บเลยดูให้เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยโดนยิง
ระวังระวังระวังยิงสวนไปเลยยิงสวนไปเลย
มันยิงทะลุกำแพงมาตรงเนี้ย
เดินต่อนะ
เหี้ยกูเจ็บ
เดินอ่ะพันเลือดเรียบร้อยพร้อมยัง
เอาละ
โอ้ย
ร่วง
ล่วงล่วงล่วงมองไม่เห็นแล้วโล่แตกแล้วโล่โดนบล็อกแล้วไปค่อยๆนะค่อยๆนะ
ต้องเคลียร์หลักเดินก่อน
เคลียร์เก็บให้เรียบร้อยกูฝัดนะ
อืม
ฝัดนะห้องซ้ายห้องขวานะห้องขวานะ
เออ มีคนเดียววะ เออเออเออ
ควางไปแล้วเข้าด้วยไปไปไปประตูอยู่หลังเตียง
เดี๋ยวเคลียร์ไอ้เชี่ยมึงหันหลังไป
เฮ้ยเฮ้ยประตูนู้นมา
แอบไปนี่ก่อน
ล่วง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 
ฝากดูด้วยฝากดูด้วยไอ้เชี่ยเดี๋ยวไม่ใช้ปืนพกกูเคยไอ้พวกนี้แม่งไว้ใจไม่ได้
ใช่
รีโหลด
ตรงนี้ได้หนึ่งตัวออกไปไหนแล้ววะนี่ไงเจ้ยระวังตัวประกันระวังตัวประกัน
High ground to TOC. Down. Suspect cuffed and secured.
นี่ไงตัวประกันปะ
มีกับดัก
จับตัวกันได้
อ่า
High ground to TOC.
ประตูเนี้ย
Civilian good to go for evac.
ไอ้น้องสองกล้องให้หน่อย
เอ็มต่อหลัง
ประตูนี้คือประตูทางทางเดินทางเดิน
สองกล้อง อ๋อ
ทางเดินเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกูเช็คให้หลังมีใครเสือกเปิดประตูออกมาไหมโอ้โห
อะไร
หน้าประตูเลยเพื่อนซ้าย
มามีซีทูมีซีทู
ไปเนมหลบเลย
ถอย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  stack up stack up ประตู ใครแฟดไหมมีแฟดไหม กดสามขึ้นมา
มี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 
อ่าง้างแฟดขึ้นมา
เวงเวงเวง
ง้างมาเลยง้างมาเลย
เวง
สามสองหนึ่ง
แอด
ไปเข้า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 
นี่มันนอนแล้วมันนอนแล้วตัวกู
โอเคมันยาวมันยาว
สวยสวยดีดี ดีครับดีดี
เก็บปืนหน่อยเก็บปืนหน่อย
ดีครับดี
กูเวทประตูนี้อันตรายประตูหลังอันตรายโคตรเป็นทางยาวด้วยกูขอเวทไว้หน่อย
เขียวแล้ว เวทใครมีเวท
กูได้มาปะวะ
ใครเอามาไม่มีอ่ะ
อืมไม่มีใครมีอะไร
เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
เฮียเอ้ยใครยิงหลังกูวะ
ไม่มีมีเพื่อนเนมอยู่
ยิงทันยิงเฉียวไว้
ดีนะซุปเปอร์โนวามาซัดตูมเดียวกระเด็นกระดอนเลย
เออไอห้องห้องนี้แม่งมีตัวหนึ่งอยู่หน้าอยากได้เวทชิบหายกลัวไม่เปิดประตู
เดี๋ยวหลบดิหลบดิเผื่อเวทเผื่อพกเวทมา มีเอาเวทมาอยู่ดีอะพกมาจับฉายมีลูกเดียวนะปะ
แล้วเพื่อนทำอะไรทำเลย
เคลียร์ทางยาวต่อ
แป๊บนึง กูดูด้านจะเปลี่ยนภาษาไอ้เหี้ย
ไปไปเดิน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 ไป เดินไปเดินไป
กูปิดในหน้านี้แม่งแป๊บนึง
เดิน
เปิดเลยนะ stack
ห้องนี้โคตรอันตรายเลย
stack ทางนี้น็อตน็อตทางนี้จะเข้าแล้ว
เดี๋ยวกูอยู่แล้วตรงนี้ฮะ
โอเคพร้อมนะ
หลบหลบหลบเพื่อนหลบไปหลบไปกูจะสาดปืนกลเป็นหลบหน่อยครับ
เฮ้ยมันมีตัวกันนะห้องนั้นมันมีตัวกันนะยิงดีนะ
ไม่เป็นไรกูยิงนี่ละ
กูแต่มันอยู่หน้าประตูเลย
เปิด
ไอ้ตัวกันอยู่นี่วะ
ข้างในไม่รู้จะเป็นอะไร วางข้างหน้าห้องข้างหน้าชอบศัตรูเยอะ
กูดูหลังให้เดี๋ยวกูดูหลังให้
เอ็มล็อกตัวกัน
reload
อย่างเงี้ยกูว่าเลย
contact ตัวหนึ่ง
reload reload reload
มันล้มไปยัง
แม่งไม่ยอมวางปืน มันก้มก้มแต่ไม่ยอมวางปืน contact ห้องน้ำตัวหนึ่ง
กูเสียวไอ้ กูเสียวไอ้ห้องเนี้ย
ห้องน้ำไหน
อ๋อกูรู้ละกูรู้ละทำไมกูยิงยิงมันไม่ล้มบางทีเพื่อนกูไปยิงขามันใช่ไหมแล้วแล้ว
ห้องข้างหลังกูอ่ะ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน็อตปิดเชื่อมห้องห้องเชื่อมครับผม
เมื่อกี้เมื่อกี้กูยิงใส่ขาศัตรูใช่ไหมกูนึกว่าทำไมไม่ตายใช่ไหมไปดูดิไอ้เหี้ยแม่งเป็นขาเทียม
What the fuck ไอ้เหี้ยบูลลี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงดูดิ
ขาไม้
มึงดูดิเป็นขาเทียม
นี่
ให้เกียรติชายขาไม้ด้วย
มีที่ออกขา มีคนออกขาไม้ป่ะเพื่อน
เออ
อ๋อมีศพมีศพมีศพ
แต่เดือ
เฮ้ยศพเป็นไงวะ
นั่น
โอ้ตาย
ว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่านเนี้ยห้องโถงมันจะมีคนดักยิงตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปทางลัด
ตรงนี้กูก็ มันมีมันมีทาง
เดี๋ยว
รับทราบ
ห้องเออ
พาไปทางลัด เออนี่นี่นี่
รับทราบครับ
ห้องซ้ายหรือห้องขวา
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่
เอ็นนี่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 
นี่นี่นี่เอ็มสองใต้ประตูดิสองใต้ประตูดิ มีใครไหม มีใครป่ะ
เฮียมีบันไดมีบันไดเป็นทางโล่ง
ไอ้เหี้ยทุบเลย <laughs> ถ้าเป็นระเบิดนะ ขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไป
ว่าต้องมี
มีโล่
ขึ้นไป
คนตาย
โล่อะโล่ไม่มี
ไม่มีโล่ไม่มี
กูว่า
อ่ะไม่มีโล่
โล่ไม่มีโล่ตอนนี้ไม่มีโล่
กูว่า กูว่าต้องมีคนตายเหี้ยเราตายด้วยปืนเพื่อตัวเอง
ดูขวาดูขวาดูขวา
ขวามือตรงช่อง เช็คซ้ายซ้ายไม่มี
ไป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 
ซ้ายเป็นบันไดโอเค
แล้วประเด็น
ขึ้น
ประตูประตู
แล้วประเด็น
ประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วประเด็นคือแม่ง
เคลียร์จากข้างบนเนี่ย
ไฟเก็บเสียงหมดเลย
เคลียร์จากข้างบนเนี่ยเคลียร์จากข้างบนเนี่ยมีไม่มีที่ขั้นอีกใครเอาที่ขั้นมาปะ
เอาเอาเอามาเอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีที่ขั้นไหมเอาขั้นไว้ก่อนขั้นไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากูมาไม่เช็คซ้าย
เฮ้ย
ไปโล่ง
ไปไปไป
ขวา
เดี๋ยวจะแฟดเอ้ยเดี๋ยวจะควันเดี๋ยวจะควันเข้าไปเดี๋ยวจะควันเข้าไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ประตูได้ไหม ห้าศูนย์มันบอกว่าห้าศูนย์
หลบหลบหลบบังบังเพื่อนเอ็มบัง
ต้องดูวัน
มึงยิงกูไล่ไอ้เหี้ย
หลบดิหลบดิจะไปยืนนี่มา
ถอยก่อนถอยก่อน
พร้อมยัง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอา
นี่
รีบไปไหนแล้ว รอก่อนให้แกมันออกก่อน
บอแปดบอ
เอาแฟดเข้าไป
แปดแป้ง
โอ้ยปลาอะไรของมึงเนี่ย
เสียเลย
เข้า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  คนเจ็บตาม
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น
คนเจ็บตามหลัง
กูมองไม่เห็น
คนเจ็บตามหลังเลย
กูมองไม่เห็นใครแฟดใส่หน้ากู
เพื่อนเอ็มไงเพื่อนเอ็มมันแฟดติดประตูเยอะตัวประกันระวัง
แฟนออก
เฮ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหพี่ใจเย็นมีหลายห้อง
ตัวประกัน
มีหลายห้องพี่มีหลายห้องมีหลายห้อง
เต็มเลย
ฟอประตูไว้แล้วล็อกประตูไว้แล้วเคลียร์ห้องนี้เสร็จ เก็บผมเก็บของให้เรียบร้อย
ปิดประตูปิดประตู
เช็คห้องให้เรียบร้อย ห้องนั้นเปิดได้ปะวะ
เปิดได้เปิดได้ระวังระวังระวัง
มองริมระเบียงอยู่
เฮ้ย ริมเบียงว่ะริมเบียงว่ะ
เฮ้ย
เปิดนะ
เจอละ เจอละเจอคอนแทคแล้ว
ยิงเลยพี่ยิงเลย เออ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  โดน
ลงไปแล้ว
ชีวิต
ไหมโอเคสวยสวย
ลงบันได
ลงก่อนลงก่อนลงล่างก่อน
มีชีวิต
ลง
ลงมา
ข้าพเจ้าคงไม่บอกว่าเปิดมือพับที
บันไดก่อนเลยไอ้เหี้ย เพื่อน ไม่เจอ
พี่เขาจุดประทัดใหญ่เลย
โอ้ กูแดงทั้งตัวแล้วเพื่อน
หลบก่อนหลบก่อน
นี่
แฟดพี่แฟดแฟดแฟด
แฟดไอ้เหี้ยแฟดมืดอีกแล้ว
โอ้ย
เออชิบหายทีมนี่
ไม่รู้แล้วกูยิงใครไป
ดีมทีมเพื่อนกูบอกเลย
สวยสวยล่วงแล้วล่วงแล้ว contact down contact down
เอาพรมไปแทน
ฮะ
เฮ้ยเจอข้างล่างมาไหนมายิงเลยยิง
ไม่ได้ใช่ละชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ตาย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 
แฟดออกแฟดออก
ตาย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 โอ้ what the fuck
โอ้ แฟดเวงอือ
นี่ไงสัตว์อื้อความรู้สึกกูเข้าใจยังเพื่อน
โชคดีที่มึงไม่ตายนะโอเค
โอเคโอเค
กูตายเพื่อน
มีคนตายคนหนึ่งมีเจ้าที่ร่วมคนหนึ่ง จะถึงห้อง object แล้วถึงห้อง object แล้ว
มันมีสองห้องไม่ใช่เหรอห้องหนึ่งที่เราไม่เข้ากับ
อันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน
โอ้ยเชี่ยห้องวิทย์
จะ
เดนแม็ก
อย่าอย่าจะลมควันมัน
มีอีกแน่มีอีกแน่
เอ้ยเอ้ยเอียงไม่ได้วะ
นี่เหลือแปด
เออ
แฟดไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เหลือแฟดกู
รอมันไอก่อน
โอเค
ไม่ไอไปเข้า
เป็นไปได้ไหมที่มันจะมีหน้ากากกันแก๊สมั่ง
ไม่รู้ว่ะ
ยุทธภัณฑ์นี้จะได้แต่ใดมา
โหแม่งมีว่ะ <laughs> เลือดไหลเลือดไหลมีมี
มีใช่ไหม อ๋อ
เห็นป่ะมีหน้ากากกันแก๊สอีก
มันเอาไอ้นี่มาบังหน้าว่ะ มันเอาผ้าเนี่ยมาบังหน้า
อ่าโอเค
ตรงนั้นเป็นไง
โอเคไอห้องนี้ที่กูที่กูวางที่กูที่กูวางไอ้นี่ไว้กูแก้แล้วนะ
โอเคโอเค แก้เลย
เราไปเคลียร์ที่สามห้องนี้
โอเคห้องตึกนี้เคลียร์ละไป
โอเคครับจะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
มีห้องเลยครับ
มีคนอยู่ข้างใน
เสียง มีเสียงคนคนขอความช่วยเหลือข้างในครับ
มีซี ทู มี ซี ทู มี ซี ทู วางแล้ววางแล้ว
ยังไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ยังไม่ต้อง
ถอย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 
ถอยก่อน
มีเสียงอยู่ข้างในเอ้ยมีมีมีคน
ต้องใช้เพื่อน ลบ
มีคนเมื่อกี้ออกกลางกลางห้องเลย
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
บึ้ม
แฟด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 
แฟดออก
สวยเข้ามาเลย เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเลือดกูไหล ตาย
เพื่อนเอ็มตายเพื่อนเอ็มตาย
เรียบร้อยเพื่อนติดใจด้วย ดีใจกับพวกเสียชีวิตด้วยครับ
ข้างบน
เล่นเป็น Call of Duty เลยพี่ขามเว้ย
ผมอยู่ในห้องไง
เออ
ไม่งั้นไม่งั้นเขาก็จะออกมายิงคุณนะ
เออผมบอกให้กด F บ่อยๆ
เฮ้ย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 
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
กี้ไปลั่นใส่เดียวกันด้วย
ข้างหลังผมพี่ข้างหลังผมตัวหนึ่ง
ครับทราบ
อย่างนะภารกิจยังไม่หมดนะ
อุ๊ย ข้างในอยู่ทางอยู่ทางขวา
แฟดเข้าไป
หลังฉากเลย
มีของเล่นไหน
แฟดเข้าไป เอา
เฮ้ย
ตายซะเด็กวีบ
เฮ้ย
โอเค
จบ
คนร้ายหมดแล้ว
หมดแล้ว นี่ก็ยิงทุกอย่างเลย
ภารกิจเสร็จสิ้น
เอ้ยคันนี้ไม่ใช่ลูกซองว่ะ